เหตุใดพระพุทธเจ้าจึงต้องขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทั้งที่พระมารดาอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตคำตอบนั้นลึกซึ้งยิ่งกว่าที่คุณคิดหลังจากประสูติพระโพธิสัตว์ได้เพียงเจ็ดวันพระนางสิริมหามายาก็สิ้นพระชนม์แต่ด้วยบุญอันยิ่งใหญ่ในฐานะผู้ให้กำเนิดพระพุทธเจ้าพระนางจึงได้ไปจุติเป็นเทพธิดาอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตซึ่งเป็นหนึ่งในหกสวรรค์ของกลุ่มกามาวจรภูมิหรือภูมิแห่งกิเลสที่ยังมีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแม้เป็นแดนทิพย์ที่สงบงดงามและบริสุทธิ์แต่ก็ยังมีความปรารถนาละเอียดแฝงอยู่แม้พระนางสิริมหามายาจะอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตซึ่งสูงกว่าดาวดึงส์แต่ด้วยพระเมตตาอันกว้างใหญ่ไพศาลพระพุทธเจ้าทรงเลือกเสด็จขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นกลางที่เปิดโอกาสให้หมู่เทพจากทุกชั้นมาร่วมรับฟังธรรมได้พร้อมกันโดยธรรมดาแล้วเทวดาแต่ละชั้นไม่อาจไปมาหากันได้ตามอำเภอใจนอกจากดาวดึงส์เท่านั้นที่เปิดให้เทวดาจากชั้นอื่นสามารถมาประชุมพร้อมกันได้การแสดงธรรมณที่นั้นจึงก่อให้เกิดอานิสงส์อันยิ่งใหญ่มิใช่เฉพาะแก่พระมารดาหากยังรวมถึงหมู่เทพผู้มีบุญในสวรรค์ชั้นอื่นๆด้วยในครานั้นพระนางสิริมหามายาเสด็จจากดุสิตลงมายังดาวดึงส์เพื่อรับฟังพระธรรมเทศนาซึ่งพระพุทธเจ้าทรงแสดงด้วยพระมหากรุณาณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ท่ามกลางหมู่เทพผู้มีบุญพระพุทธเจ้าทรงประทับเหนือบัลลังก์แก้วกลางสวรรค์ทรงแสดงพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ซึ่งเป็นธรรมะอันลึกซึ้งที่สุดในพระไตรปิฎกเมื่อเสียงพระธรรมแผ่ไพศาลไปทั่วสวรรค์เทพทั้งหลายต่างสงบนิ่งในดวงจิตขณะนั้นจิตของพระนางสิริมหามายาค่อยๆเข้าถึงธรรมอันลึกซึ้งจนในที่สุดก็ได้รับดวงตาเห็นธรรมนับเป็นปาฏิหาริย์แห่งเทวโลกที่พระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธะยังผลให้พระมารดาบรรลุธรรมเข้าสู่กระแสแห่งนิพพานอย่างสงบเย็น แม้พระองค์จะหลุดพ้นแล้วจากทุกพันธะแห่งโลกแต่ยังทรงแสดงออกซึ่งความกตัญญูอันสูงสุดการที่พระพุทธเจ้าทรงขึ้นไปโปรดพระมารดาในแดนสวรรค์เป็นธรรมานุภาพที่แสดงให้เห็นว่าบุญคุณของผู้ให้กำเนิดไม่อาจลบเลือนได้ไม่ว่าจะอยู่ภพใดก็ตามแม้พระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้จะพ้นจากวัฏสงสารแล้วก็ยังแสดงออกด้วยการกระทำอันเป็นแบบอย่างแห่งธรรมอันสูงสุด เมื่อครบกำหนดสามเดือนในพรรษาบนสวรรค์พระพุทธเจ้าทรงเสด็จกลับยังโลกมนุษย์ณบันไดแก้วบันไดทองและบันไดเงินพระอินทร์เนรมิตบันไดทิพย์สามสายทอดลงจากสวรรค์ยังโลกมนุษย์ทางขวาคือบันไดทองสำหรับเหล่าเทวดาชั้นสูงทางซ้ายคือบันไดเงินสำหรับพรหมผู้บริสุทธิ์และตรงกลางคือบันไดแก้วผลึกอันเป็นทางเสด็จกลับของพระพุทธเจ้าท่ามกลางแสงธรรมที่สาดส่องทั่วฟ้าดินท่ามกลางหมู่เทพและมนุษย์ที่มารอรับเสด็จเหตุการณ์นี้รู้จักกันในนามเทโวโรหณะนับเป็นอีกหนึ่งมหาปาฏิหาริย์